สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกท่อน้ำไทยวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569ถ่ายทอดสดทางช่อง 5 18นาฬิกาเป็นต้นไปครับณเวทีมวยราชดำเนิน 4 คู่ในรายการครับเดี๋ยวจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ก่อนอื่นไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะครับ คู่แรกเป็นเจ้าพันพยัคฆ์เล็กปอประพิษยิมครับพบกับเจ้าสันติเล็กพยัคฆ์อุบลครับคู่นี้เวทพิกัด 116 ปอนด์นะครับคู่ที่ 2 เป็นเจ้านัทราชานนท์พบกับเจ้าเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยครับพิกัด 131 ปอนด์คู่รองคู่เอกครับยอด ET ปตททองทวีครับพบกับเจ้าวัชรพลสิงห์มาวินครับพิกัด 134 ปอนด์ส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับจอร์จพรัญชัยพบกับชูใจมวยไทยยิมครับพิกัด 126 ปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2568 เริ่มถ่ายทอดสดทางช่อง 5 18นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับศึกท่อน้ำไทยครับก็ทางช่อง 5 18นาฬิกาเป็นต้นไปครับคู่แรกเปิดหัวด้วยเจ้าพันพยัคฆ์เล็กบอประพิษยิมพบกับสันติเล็กพยัคฆ์อุบลครับ116 ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงครับ ฝ่ายแดงเนี่ยเจ้าพันพยัคฆ์เล็กปอประพิษยิมครับ ตัวนี้ก็หรือว่าเจ้าพยัคฆ์ หรือว่าพันพยัคฆ์เล็กสอราชภูมิพรศักดิ์เล็ก ปอประพิษยิมซุปเปอร์บอลสอราชภูมิตัวเดียวกัน22 ปีครับ165จากอุบลราชธานีนะครับซ้อมอยู่ที่เขตมีนบุรีที่ค่ายสอราชภูมินั่นแหละครับพื้นเพตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวาประเภทเตะต่อยรุนแรงวงในมีลูกขวางหน้าแล้วก็ฟันศอกอันตรายนะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับของ ฝ่ายแดงครับ3ไฟหลังสุดครับมี ชนะยก3เป็นเอกชิดชนยิมที่ช่อง7สี ชนะยกที่2เจ้า นักชกชาวจีนครับที่ราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนคู่ชกในวันนี้มาครับสันติเล็กพยัคฆ์อุบลครับที่เวทีมวยช่อง7สี30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกครับสันติเล็ก พยัคฆ์อุบลหรือว่าสันติเล็กจอเมืองศรี ตัวนี้ก็20 ปีครับ168จากอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่จอเมืองศรีที่นครปฐมครับ พื้นเพเดิมๆเนี่ย เป็นประเภทมวยประเภทครบเครื่องนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยคุ้นหรอกส่วนมากน้องเขาจะต่อยอยู่หลังคู่เอกซะเป็นส่วนใหญ่ มีชนะยกที่4เจ้าด่วนบาส ตันสมมวยไทยที่เซ็นทรัลอุบลแพ้คะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์ที่ราชดำเนินแพ้พันพยัคฆ์เล็กปอประพิษยิมครับที่ ช่องเจ็ดสี30พฤศจิกายนที่ผ่านมาเดี๋ยวไปดูน้ำหนักสอบของทั้งคู่นะครับคู่นี้เดิมทีมีรายการจะชกกันคู่ที่5หลังคู่เอกนะแต่ว่ามีการสลับคู่กันเล็กน้อยครับเอาคู่แรกเนี่ยไปไว้คู่5นะครับ พันพยัคฆ์เล็กฝ่ายแดงครับมาน้ำหนักสอบ 115.8 ขาดไป 0.2 ส่วนเจ้าสันติเล็กพยัคฆ์เมืองอุบลครับมา 115.9 ขาดไป 0.1 คู่นี้ ตลาดหลักทรัพย์เลทราคาณตอนนี้เปิดอยู่ที่มุมแดงครับพันพยัคฆ์เล็กเป็นต่อในราคา 11.8 คู่นี้เบียดคู่ขี้สูสีนะเบียดคู่ขี้สูสีกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยก็ ต่อยมาน้อยทั้งคู่อ่ะฝ่ายน้ำเงินเนี่ยยังไม่ถึง20ครั้งเลยนะส่วนฝ่ายแดงเนี่ยประมาณสัก 20-30 ครั้ง ต้นๆนี่หนักแรงทุกลูกแหละเจ้าสันติ เจ้าพยัคฆ์ พันพยัคฆ์เล็กเนี่ยหนักแรงนะครับส่วนเจ้าสันติเล็กก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกันก็ไฟล่าสุดก็เบียดคู่ขี้แต่ว่ามีจังหวะ เขาเรียกว่าบรรยากาศ วันนั้นแพ้บรรยากาศอย่างเดียวอาวุธมวยก็ไม่ถึงกับแพ้นะเจ้าสันติเล็กตามที่ข้อมูลที่ได้มานะแต่ผมก็ไม่ได้ดูหรอกเพราะว่าคู่นี้ต่อยกันหลังคู่เอกอ่ะ คู่นี้ส่วนตัวเนี่ยชอบไปที่ สันติเล็ก พยัคฆ์อุบลหรือว่าจอเมืองศรีครับก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ ดูว่าช่วงหลังเนี่ยจอเมืองศรีก็ถามมาทำมวยดีไหมทำมวยดีนะการออกอาวุธคือไฟล่าสุดใครนะค่ายมวยของจอเมืองศรีอ่ะที่แพ้น็อกไปอ่ะก็ถือว่ามีกระแสนิดนึงนะวันนี้ก็ต้องกู้ชื่อกู้เรียกศรัทธาของชื่อค่ายกลับมาให้ได้อ่ะเจ้าสันติเล็กคือคู่แรกเนี่ยส่วนมากเนี่ยมวยเป็นต่อส่วนมากจะชอบพลิกเวทีมวยราชดำเนินน่ะคู่แรกเนี่ยมวยรองเนี่ยจะชอบพลิกตลอดไม่พลิกกลับมาช้าน็อกก็พลิกกลับมาเป็นต่อให้ออกตัวบางทุนได้ต้นๆเนี่ยน่าลงทุนรองไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับส่วนตัวชอบไปที่เจ้า สันติเล็กจอเมืองศรีครับ คู่ที่2ครับคู่ต่อมาเป็นเจ้านัทสิทธิ์แจ็คมวยไทยพบกับเจ้าเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยครับพิกัด131ปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของมุมแดงก่อนครับ นัทราชานนท์นัทสิทธิ์แจ็คมวยไทยครับเมื่อก่อนเขาซ้อมอยู่กับเจ้าแจ็ค ราชานนท์แหละเพราะว่าแจ็คก็ย้ายมาอยู่ที่ราชานนท์ก็มาด้วยกันนะครับ17 ปีครับ172ก็ ซ้อมอยู่ที่ราชานนท์นะครับมวยบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ต่อยมวยมาก็นานแล้วนะกระดูกการผ่านมวยเนี่ยถือว่าน้องเขาให้สัมภาษณ์มาว่าเป็นร้อยเลยผมก็ยังงงเหมือนกัน ก็เห็นว่าต่อยมานานแล้วแหละเป็นมวยประเภทมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องต้นๆก็มีลูกเตะขาต่อยหมัดเดิมๆน่าจะเป็นเจ้านัดตีเจริญเมืองมวยไทยอ่ะคือตัวนี้ก็เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงใช้ได้ครับรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะแต่ว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักแรง แพ้เพชรศิวะเพชรปมกุลมวยไทยที่อ้อมน้อย แพ้เพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยที่ราชดำเนินครับคู่ชกในวันนี้แหละแล้วก็ชนะยก4กุหลาบขาวสบุญยลักษณ์ที่101 30 ธันวาคมที่ผ่านมาคู่ชกเจ้าเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยครับมวย101ซ้อมต่อพิทักษ์ชัยที่101 15 ปี170 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าศอกคมหัวใจดีบูดุดัน ชนะนัดราชานนท์คู่ชกในวันนี้ที่ราชดำเนินชนะยอดชนะศึกลูกกันทระที่จังหวัดอุดรแพ้พลอยทวีศักดิ์เหน่งทรัพย์ใหญ่ที่ จังหวัดอุดรธานีครับ4 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงมา 131.4 ฝ่ายน้ำเงินมา 132.3 ลดไปปอนด์กับอีกจุด3ครับ ตลาดหลักทรัพย์เรทราคาณตอนนี้ครับ เปิดอยู่ที่สักครู่นะผมดูให้เสมอเจ้านัดมุมแดงครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นผมยังจำได้เพราะว่าผมเล่นมวยรองนะผมอยู่ฝั่งเจ้า เพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยวันนั้นขึ้นมานัดเป็นต่อประมาณ 5-3 7-4 เลยนะเพราะว่าหน้าเสือบรรยากาศดีกว่าขึ้นมาแย่งกันเล่นแย่งกันต่อต้นๆเนี่ยอาวุธไม่ได้เปรียบเลยวันนั้นเนี่ยถือว่าโอ้โหการออกอาวุธเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยเพชรมณีตัวนี้ถือว่าดีมากๆจังหวะราคายก2นี่ไหลข้ามมาเพชรมณีมาเสียจังหวะแตกช่วงยก2หรือยก3เลยแหละผมจำไม่ได้ราคาไหลข้ามไปอยู่ที่นัดประมาณสัก 2152 แต่ว่ามวยสู้ดีอ่ะเจ้าเพชรมณีการออกอาวุธโดยเฉพาะลูกบู๊ลูกสู้หมัดศอกลูกดุดันเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยยิ่งวงในเนี่ยยิ่งแล้วเลยจับตีปั้มตีได้วันนั้นถือว่าโอ้โหหัวใจดีมาก แตกเยอะพอสมควรแต่ว่าเรื่องหัวใจแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายดูได้เปรียบรอบที่แล้วเนี่ยถึงแตกยับเยินก็ตามแต่ว่าราคาก็ยังไหลข้ามกลับมาอยู่เพชรมณีอยู่ดีช่วงประมาณสักปลายยก4เนี่ยขาดลอยวันนั้นก็ถือว่านัดสิทธิ์แจ็คมวยไทยเนี่ยต้านไม่อยู่นะครับคู่นี้ก็อาวุธมวยทรงมวยกล้าบวกกล้าแลกทั้งคู่แหละระวังศอกอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจท่าทรหดผมดูว่าเจ้าเพชรมณีตัวนี้ดีมากล่าสุดก็ต่อยดีขึ้นมาเป็นรองเขาอ่ะเป็นรองถึง 5-3 เลยนะผมยังจำได้วันนั้นเพราะว่าผมลองไปก็ถือว่าสู้ดีครับยังชอบไปที่เจ้าเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยครับจะย้ำแค้นเอาชนะนัดสิทธิ์แจ็คมวยไทยได้ คู่รองคู่เอกครับ เจ้ายอด ET ปตททองทวีครับพบกับวัชรพลสิงห์มาวินคู่นี้134ปอนด์น่าจะมีการสลับมุมนะเพราะว่าเดิมทีวัชรพลน่าจะอยู่มุมแดงนะครับ ฝ่ายแดงครับยอด ET ปตททองทวี27ปีครับรุ่นพี่ครับ173จาก101ซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกที่จังหวัด101ก็เป็นทหารถ้าแฟนมวยยังจำกันได้บางทีก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารแหละเป็นมวยขวาประเภทเข่าล้วนๆช้าอึดอาดแต่ว่าเป็นมวยที่เขาเรียกว่าเรื่องท่าทรหดเรื่องหัวจิตหัวใจนี่ดี อย่างที่ผมบอกค่ายเพชรสมนึกก็เขาเน้นเรื่องสภาพร่างกายเรื่องหัวใจเป็นหลักก็ถือว่าเป็นมวยที่ท่าทรหดดียิ่งโดนยิ่งเดินอะ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับของเจ้ายอด ET มีแพ้น้องบิวจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดหนองคายชนะใจเพชรสิงห์มาวินที่ราชดำเนินชนะอีสานเหนือโชติบางแสนที่ช่องเจ็ดสี5ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกวัชรพลสิงห์มาวินครับหรือว่า เอนนี่มวยไทยมวยสงขลาซ้อมสิงห์มาวิน22ปี178เซนติเมตรสูงยาวพื้นเพเป็นมวยเข่าต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัดขวางค้ำเดินเสียบเดินแทงต่อยที่นี่เหมือนต่อยในถิ่นในบ้านนะราชดำเนิน3ไฟหลังสุดของเจ้าวัชรพลครับชนะเพชรพญาไทแสงมรกตที่วันลุมพินีแพ้นอกยก2ต้มยำกุ้งพรเมืองช้างที่วันลุมพินีครับล่าสุดแพ้นอกยก3ยอดทองไทยสอสมหมายที่ราชดำเนิน1ตุลาคมที่ผ่านมาครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบช่วงเช้าครับพิกัด134ฝ่ายแดงมา 134.2 น้ำเงินมา 133.8 ครับขาดไป 0.2 คู่นี้ก็คู่ขี้สูสีนะประเภทเข่าชนเข่าด้วยกันทั้งคู่ครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่เจ้า ยอด ET ครับเป็นต่อประมาณสัก19คู่นี้ถามว่าเป็นต่อเพราะอะไรในมุมมองผมเนี่ยเป็นต่อเพราะ เขาเรียกว่ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยเจ้ายอด ET เนี่ยจะได้เปรียบ เขาเรียกว่าชื่อมวยเบอร์มวยดีกว่าเห็นส่วนวัชรพลรุ่นราวคราวเดียวกันไม่น่าจะเจอได้แล้วแหละเพราะว่าน้องเป็นมวยตัวใหญ่ช่วงหลังก็ปล่อยขึ้นมาเจอพวกกระดูกดีๆเข่าชนเข่าครับคู่นี้ตามชื่อเดิมๆเนี่ยยอด ET มาเข้าเวรแทนนะครับมาเข้าเวรแทนเจ้าชาติทวีนายกจอยปาจีนนะครับแต่ว่ายอด ET เนี่ยมีรายการอยู่ประมาณวันที่18นะครับวันที่18ที่จะถึงนี้ก็ถือว่ายกมาก่อน คู่นี้เก๋าอยู่ที่ยอด ET โอ้โหถือว่าเขาเรียกว่าเข่าชนเข่าอ่ะถ้าเป็นยอด ET เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยผมดูว่ายอด ET ก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยยก3เนี่ยเป็นยกเก่งเลยยอด ET พอทำเป็นต่อสัก 4-1 5-1 ยก4เนี่ยออกมาถอยละออกมาถอยถอยไม่เป็นตั้งรับไม่เป็นก็ออกมารับอาวุธแล้วก็พลิกแพ้ตลอดเลยถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ดีวันดีคืนครับโดยเฉพาะ2ไฟหลังนี่โชว์สวยเลยคู่นี้ก็เข่าชนเข่าครับแลกกันมันแหละอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวแต่ว่าช่วงนี้ยอด ET เขาดีขึ้นนะแล้วก็ที่สำคัญ2ไฟหลังเนี่ยวัชรพลนี่แพ้เจ็บแพ้น็อกต้มยำกุ้งที่วันลุมพินีไม่เท่าไหร่มาแพ้ยอดทองไทยสอสมหมายที่ราชดำเนินอีกโอ้โหวันนั้นผมบอกเลยว่าแพ้เจ็บสภาพร่างกายน่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะชอบที่ยอด ET ปตททองทวีครับจะชนะวัชรพลสิงห์มาวิน คู่เอกครับจอร์จพระเบกคอมแพคพบกับเจ้าชูใจ ชอชมจินหรือว่าภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เดิมครับพิกัด 126 ปอนด์ จอร์จพระเบคคอมแพคจอร์จคาราบาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ มวยตัวนี้ก็ซ้อมอยู่ที่พรัญชัย 20 ปีครับ 171 เซนติเมตรสูงยาวพื้นเพเป็นมวยเข่าต้นๆมีลูกต่อยหมัดเตะขาวงในมีลูกขวางหน้าเสือบรรยากาศดีต่อยเขาเรียกว่าพอมาต่อยมีรายการเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเงินบรรยากาศหน้าเสือค่อนข้างที่จะดีเจ้าจอร์จเพราะว่าเขามีชุดเล่นชุดหน้าเสือตัวเงินหลักๆใหญ่ๆเนี่ยเขาคอยค้ำคอยดันเล่นตลอด ชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ที่ราชดำเนินชนะยก3แสนบริษเบนซ์พระราม2ที่ราชดำเนินชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนโลยีสวงที่ช่อง7สี28 กันยาที่ผ่านมาคู่ชกครับชูใจชอชมจินหรือว่าภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เดิมนั่นแหละครับจากสุรินทร์ซ้อมมารัศักดิ์มวยไทยที่เชียงใหม่23 ปี 170 เซนติเมตร ดังมาจากมวยรอบปูนเสือครั้งที่21ครับก็ได้อันดับที่3นะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นมวยประเภทเข่าช่วงหลังก็เล่นฝีมือได้เก๋าเกมครับหมัดศอกคมอันตรายกลับมาภาคนี้เนี่ยต่อยที่วันลุมพินีไฟท์หนึ่งแล้วก็ต่อยรายการของ ศึกท็อปแพรรี่ยิมไฟท์หนึ่งนะครับก็หายไปตั้งแต่ปี66ปี67เลย3ไฟท์หลังสุดก็มีชนะยก2เพชรเมืองสวงสิทธนายเคที่สุรินทร์ชนะยก3ปานเทพ BK เขาใหญ่ที่วันลุมพินีล่าสุดชนะยก2อายุ MC มวยไทยนักชกชาวต่างชาตินะครับที่ศึกท็อปแพรรี่ยิมที่ตะวันนา22 ธันวาคมที่ผ่านมา ไปดูน้ำหนักสอบเมื่อเช้าฝ่ายแดงจอร์จมา 126.3 ลดไปลดมาเหลือ 125.9 ชูใจหรือว่าภูมิใจไทยมา 126 เท่าพิกัดตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่เสมอฝ่ายน้ำเงินครับชูใจเป็นต่อในราคาเสมอหน้าเสือบรรยากาศดีจริงครับจอร์จแต่ว่าของเดิมๆก็บางครั้งบางทีก็โดนไม่ได้นะจอร์จตัวนี้พื้นเพเป็นมวยเข่าวงในมีลูกขวางบางครั้งบางทีก็มีลูกอ่อนแอนมีลูกเจ็บบ้างช่วงหลังก็เจอรุ่นน้องเพชรก้องฟ้าอย่างเงี้ยเจอแสนวลิตแสนวลิตก็โดนไม่ได้ ชูใจช่วงหลังเนี่ยดีวันดีคืนครับกลับมาภาคนี้ก็ถือว่าอาวุธมวยหนักแรงโดยเฉพาะแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายล่าสุดต่อยกับเจ้าอายุ MC มวยไทยในนักชกชาวต่างชาติเนี่ย หนักแรงมากอ่ะดูอาวุธมวยฝีมือความเป็นมวยเนี่ยผมดูว่าวงนอกเนี่ย ชูใจเนี่ยดูเหลื่อมๆเจ้าจอร์จนะผมมองว่านอกเนี่ยชูใจหรือว่าภูมิใจไทยดีกว่านะส่วนวงในก็ต้องไปลุ้นกันนะเพราะของเดิมๆเป็นมวยเข่าทั้งคู่คู่นี้ผมชอบ ชูใจนะหรือว่าภูมิใจไทยผมชอบลูกหนักลูกแรงต้นๆก็มีโอกาสลุ้นกินเต็มได้ส่วนวงในก็ไม่เป็นรองเพราะพื้นเพเดิมๆเป็นมวยเข่า คู่นี้จะชนะทางด้านเจ้าจอร์จผ้าเบรกคอมแพคชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่ารักบอชอบ4คู่ในรายการแล้วก็3ดาวแล้วก็5ดาวให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่มวยคู่เอกประจำรายการครับเลทราคาเสมอ ต้นๆผมว่าน่าลุ้นไปที่ชูใจก่อนได้3ดาวในราคาเสมอเนี่ยถือว่าวัดได้ คือคู่นี้ต้นๆเนี่ยลูกหนักลูกแรงผมก็ดูว่าชูใจดีกว่า ตีนอกในซ้ายจัดความเป็นมวยเชิงชกก็ดีกว่า แต่วงในอาจจะเสียเปรียบความเล็กความใหญ่นิดนึง เพราะว่ารูปร่างช่วงชกจอร์จเนี่ยใหญ่ยาวกว่า แต่ผมก็ยังมองว่าลูกแข็งแรง แล้วก็ความรูปร่างเนื้อตัวช่วงชกเนี่ยเจ้าชูใจได้หนา ส่วนเจ้าจอร์จเนี่ยจะได้ลอย ผมดูว่าเบียดเสียสีมากยก ผมก็มองไม่เป็นรองต้นๆเนี่ยหนักแรงกว่าด้วย ของเดิมๆจอร์จตัวนี้ก็ขาไม่ดี ขอให้เน้นขาเยอะๆ ต่อยหมัดต่อยท้องเยอะๆ วันนี้มีโอกาสสกอร์ต่ำสูง ส่วน 5 ดาวผมชอบไปที่เพชรมณีแสงพิชิตมวยไทย รอบที่แล้วชนะมาแบบแตกยับเยินเลย วันนั้นถ้าไม่มีแตกถ้าไม่พลาดโดนศอกมีโอกาสแบบ เขาเรียกว่าจังหวะยก3เนี่ยพลิกแล้วพลิกเลยนะ แต่ว่าน้องเขามาพลาดแตกเท่านั้นเองมวยก็เลยพลิกไปมาก็เลยแลกกันมันสนุก รอบก่อนเนี่ยขึ้นมานัดเป็นต่อค่อนข้างแพงเลย ดูว่าจะแบเบอร์แต่ว่าต่อยไปต่อยมาเนี่ยอาวุธมวยลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตหัวใจต้าตนดสู้เพชรมณีไม่ได้ คู่นี้ไปที่เพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยครับ ตลาดหลักทรัพย์ราคาเนี่ย เปิดเสมอเจ้านัด วันนี้ผมชอบมวยรองเป็นมวยชอบ 5 ดาวเลย จะชนะนัดสิทธิ์ยักษ์มวยไทย 4 คู่ในรายการครับ คู่แรกชอบที่เจ้าสันติเล็กจอเมืองศรีคู่ 2 ชอบเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทย คู่ 3 ชอบที่ยอดดีทีปตททองทวี คู่เอกชอบชูใจชอชมจิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ